สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตักทรายกันนะครับ มาดูกันเลยนี่ รถแมคโครนะฮะอ่ะเราตักเจ้าไดโนเสาร์ออกมาก่อน นี่ตักใส่รถไป เจ้าพวกไดโนเสาร์ขี้ดื้อนี่ นี่ นี่ วัวด้วยวัวคลาวัว ไดโนเสาร์ ไป ไปเทอยู่กับเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้ นี่แล้วก็ถอยมา นี่เราจะตักทรายนะครับชื่อ เฮ้ยยืดเป็น ใยแมงมุมเลย เพราะมันคือทรายใยแมงมุมนั่นเอง นี่เราใช้มือเลยดีกว่า ดูนะครับ โอ้โห จะขนไม่หมดไหมเนี่ยรถคันเดียวเนี่ยโอ้โหอย่างนี้เราต้องหารถมาขนด้วยนี่เอาคันใหญ่มาขนเลย นี่เป็นไงล่ะครับ นี่ ขนมาคือ เทตรงนี้ชิม อ่าขนมาคือ เท ชิมโอ้ยเราได้สายใยแมงมุมมาเล่นครับ นี่ อืมโอ้โหอย่างยืดเลยนะดูสินะ นี่นี่ แล้ววันนี้เราจะมาสร้าง อะไรกันดีนี่ จะมาสร้างปลาดาวนี่นะครับปลาดาวนะครับ ปลาดาว ดูนะครับมันจะเป็นรูปปลาดาวไหม ทุกคนคอยดู one two three นี่นะครับเป็นรูปปลาดาวเห็นไหม ลองปลาหมึกปลาหมึก ปลาหมึก ดูกัน one two three นี่ปลาหมึกนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย อ่ะบ๊ายบาย